เฮ้ย ออกมาสิวะ เปิดประตู เปิดประตูสิครับ ยาย เปิดประตู มีด มีดอยู่ไหน เฮ้ย มันคลั่งแล้ว มันคลั่งแล้ว เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ มาดิ แน่จริงอะ มาดิ แน่จริงก็มา เฮ้ย จอดดิ จอด อะไรวะ หยุดเลยนะเว้ย อะไร ผมมากับแฟน ผมจะพาแฟนไปหาหมอเนี่ย เอาแฟนมาดิ แลกชีวิตกับแก ไม่เอาอะ โอ้ย ก็บอกให้ไป ฮะ บอกไป ฮะ บอกให้อยู่นิ่งๆ ไง โอ้ย เออ ใครๆ ก็ได้ช่วยด้วย ฮะ แฟนแก ก็ใส่ทีนึง แล้วก็ ปะ กลับบ้านกันเถอะ ปะ รักแกนะ ปะ กลับบ้านกัน เฮ้ย น้องสาวหาย เมื่อกี้ยังนอนอยู่ด้วยกันอยู่เลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ผี ฮะ บอกให้ไป แน่จริงก็ออกมาสิวะ แน่จริงก็ออกมาสิวะ เฮ้ย อยู่ข้างหน้า นี่ไง ไอ้ตัวนี้แหละ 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 เฮ้ย เยอะ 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 เฮ้ย เฮ้ย เยอะ ไป นั่นไง โอ้โห ทางนี้ ทางนี้ด้วย เยอะ เฮ้ย จะ เฮ้ย โอ้โห แน่จริงก็ออกมาสิวะ แน่จริงก็มาดิ ทำอะไรน้องเราวะ ฮะ ฮะ แย่ เฮ้ย เอาฟันมา สบาย เฮ้ย ทำอะไรน้องเราวะ ไปนะไอ้เจ้าตัว ฮะ ฮะ เอาไง ถามที่เจ้าไง แม่ครับ แม่ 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 เจ๊โดนอะไรไม่รู้ เออ แม่จะกลัวเข้ามาดิ ฮะ ฮะ แล้วจะเอาไง ถามว่าจะเอาไง ฮะ ฮะ นี่ไง